Audio Jungle.
สำหรับสนามทดสอบครั้งนี้ครับเราได้มีโอกาสลองนะครับในเรื่องของระบบเกียร์เครื่องยนต์ครับ สองจุดศูนย์ ลิตร เป็น bi-turbo นะครับของ Ford ซึ่งเรียกว่ามีชื่อเสียง Raptor น้อยคันนี้ครับให้การตอบสนองดีครับในเรื่องของการขับขี่แบบออฟโรดนะครับก็คือมีเรื่องของเกียร์ four low four high เราได้ลองครับหลายๆเนินครับหลายๆด่านที่เขาจำลองมาด้วยกัน ห้า สถานี มีทั้งเนินสลับเนินสูงครับเนินไต่ทางชัน ก็เรียกว่าทำให้เราได้ทดสอบประสิทธิภาพในทุกมิติของตัวรถ Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าเนินสลับนะครับ ปรับตำแหน่งเกียร์นะครับมาที่ four low ครับ เราไปลองใช้ในเรื่องทดสอบสมรรถนะด้านเนินสลับกันดีกว่าครับ เราจะเข้าสถานีสลาล่มนะครับ เปลี่ยนโหมดเกียร์มาที่ขับเคลื่อนสองล้อ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบสมรรถนะของ Ranger ใหม่ครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โฟร์ Max กันเลยดีกว่าครับ